ไอ้ก่อนงานเข้าอะตอนแรกกะจะทำ Roofseal เลยดูจากพื้นผิวก่อนว่าไง
คือจากภาพที่เห็นตอนนี้นะพื้นผิวที่จะทา Roofseal เนี่ยมันยังทำไม่ได้เพราะว่ามันมีทั้งรอยร้าวมีทั้งเชื้อราแถมว่าบางจุดเนี่ยผิวมันเริ่มร่อนแล้วนะ
คือพอมันทำเสร็จแล้วอะพอทิ้งไว้นานๆปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นภาพอย่างที่เราได้เห็นเลยคือแล้วถ้าเกิดใครเจอภาพแบบประมาณนี้ไม่แนะนำให้ทำ Roofseal เลยนะเราอาจจะต้องแบบเตรียมผิวใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยว solution เราจะเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวน่าจะเคลียร์อาจจะกัดพื้นผิวหน้าออกทำ base ด้วยการรองพื้นสีรองพื้นที่มันเป็นตัวบล็อกความชื้นแบบนั้นก็ได้แล้วก็ค่อยเป็นวัสดุกันซึมก็คือ Roofseal ที่เราจะทำนี่แหละ
ได้ สวัสดีครับพวกเราคนค้นบ้านนะครับเป็นไงก่อนบ้านหลังนี้ใหญ่ไหม
ต้องบอกว่าใหญ่มากโอ้โห
ดูที่จอดรถดิ
ที่จอดรถก็ใหญ่มโหฬารเหมือนกันเนาะแสดงว่าเนี่ยเจ้าของเขาให้ความสำคัญในเรื่องที่จอดรถเนาะ
ถูกต้องเขาเป็นคนที่แบบรักรถนะครับจริงๆเจ้าของบ้านก็อาจจะมีในส่วนของ
โอ้โห
hypercar ก็ได้นะผมไม่รู้แต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้มันยังไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมผมเลยอยากแบบว่าเฮ้ยทำระบบป้องกันให้มันเรียบร้อยเลย
ครับ ครับแสดงว่าด้านบนที่เราเห็นเนี่ยก็คือดาดฟ้าถูกต้องไหมแป๊บซี่
ถูกต้องครับแล้วเดี๋ยวผมจะพากรไปด้านบนนะครับว่าตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ว่าเรามีการจัดการระบบยังไงไม่ให้มีน้ำรั่วซึมแล้วกันนะ
งั้นเราไปดูกัน
โอเค ไปฮะ ตอนนี้ด้านหลังเราช่างกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมกรอยากย้อนกลับไปวันที่ผมพากรไปดูวันแรกเนี่ยพื้นผิวเดิมตรงเนี้ยมันสามารถทำ Roofseal ได้เลยไหมเท่าที่กรเห็น
สภาพยังทำไม่ได้เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องเชื้อราเรื่องรอยแตกร้าวแล้วก็เรื่องผิวที่มันลอกล่อนกระเทาะออกมา
ก็ยังมีเรื่องน้ำขังด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
ทีนี้หลายๆคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมเป็นบ้านใหม่แล้วทำไมเอ้ยต้องปล่อยให้เป็นภาพแบบประมาณนี้อันนี้ก็ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าคือพอเราก่อสร้างเสร็จประมาณเกือบปีแล้วเรายังไม่ได้ตัดสินใจครับว่าด้านบนเนี่ยจะทำเป็นอะไร
อ๋อ
เราก็เลยแบบปล่อยไว้
ทิ้งเอาไว้ครับ
เอ้ยแต่จริงๆไม่คิดว่าโอเคการที่ไม่มี Roofseal ข้างบนหลังคาเนี่ยเฮ้ยมันจะทำให้แบบเกิดตะไคร่น้ำรอยร้าวเหมือนที่กรได้บอกไปเนี่ย
ครับ
เนาะดังนั้นน่ะผมมองว่าการทำ Roofseal เนี่ยมันก็จำเป็นมากๆเลยนะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมค่อนข้าง confirm เลยครับว่าที่บ้านผมใช้มาเกินกว่า1ปีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีไม่ลอกไม่ร่อนเลย
จากประสบการณ์ผู้ใช้จริงด้วย
ตอนนี้ ใช่นะครับ confirm นี่ครับก่อนผมเลือก Nippon Paint Roofseal นะครับในการทาสีบนดาดฟ้าในครั้งนี้นะครับผมอยากให้กรพูดถึง Nippon Paint Roofseal ว่าสี่คุณสมบัติเด่นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
1. ทนทานด้วยเทคโนโลยี fiber strength ป้องกันน้ำรั่วซึมได้ 100% นานกว่า 5 ปี ป้องกันอย่างแกร่ง 2. ทนการขังน้ำนานกว่า 60 วันจะกี่ฝนก็ทนน้ำขัง โดยที่ฟิล์มสียังดีไม่บวมพองลอกล่อนหลุดออกมา 3. ทนฝนด้วยฟิล์มสีที่ยืดหยุ่นกว่า 6.7 เท่า ช่วยให้เราอุ่นใจป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำรั่วซึมจากรอยแตกร้าวของคอนกรีตได้ดีเยี่ยม 4. ทนแดดช่วยสะท้อนแสงแดดกว่า 93% จะกี่ร้อนก็สะท้อนแดด เปรียบเสมือนฉนวนลดการสะสมความร้อนของผิวพื้นและโครงสร้าง
และนี่ก็เป็นคุณสมบัติ 4 ทนจาก Nippon Paint Roofseal นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็คือมันจะเป็นเทคนิคในการทาสี ทายังไงให้แบบว่ามันติดทนนานนะฮะก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูช่างทำงานกันไปครับ
ไปฮะ
หลังจากนี้นะครับก่อนก็คือจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการทาสี Roofseal ยังไงให้แบบมันใช้งานได้ยาวนานแล้วกันเนาะ แล้วตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับไปฮะที่จริงอ่ะก่อนที่เราจะมาทาสีเงี้ยครับก่อนสิ่งแรกที่สำคัญเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน
ไปฮะ ก็คือเรื่องการเตรียมพื้นผิวเนี่ยต้องไม่มีรอยแตกร้าวนะครับเรื่องขี้ตะไคร่แล้วก็เรื่องน้ำขังที่เป็นแอ่งแล้วก็ที่สำคัญเรื่องการวัดความชื้นนะแป๊บซี่
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้สีเราอะหลุดร่อนขึ้นมาได้
นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแล้วกันเนาะหลังจากเราเตรียมพื้นผิวเสร็จแล้วใช่ไหมต้องบอกทุกคนนะครับว่า Nippon Paint Roofseal ครับเขามีคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือรองพื้นอยู่ในตัวใช่ไหมฮะดังนั้นเวลาเราจะทำบนพื้นที่ดาดฟ้าอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปซื้อสีรองพื้นมาทาก็ได้นะครับ
ก็คือใช้ Roofseal เป็นตัวรองพื้นด้วยตัวเอง
ใช่หรือถ้าเกิดใครมี budget จะใช้ก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกเนาะ
โดยวิธีการทำนะครับเดี๋ยวให้แป๊บซี่แนะนำว่ารองพื้นเนี่ยใช้ยังไง
ในอัตราส่วนการผสมเป็นคุณสมบัติสีรองพื้นใช่ไหมเราใช้อัตราส่วนผสม2ต่อ1แล้วกันก็คือสี2ส่วนน้ำ1ส่วนนะครับเราก็ทาไปเลยรอบแรกแล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สัก2ชั่วโมง
แล้วก็
เราค่อยมาทาซ้ำแต่รอบนี้ก่อนห้ามผสมน้ำเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นฟิล์มสีมันจะบางลง
ก็คือใช้ฟิล์มล้วนๆ
ใช่แล้วก็ในเทคนิคการทาเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่บนดาดฟ้าเนี่ย
ครับ
มันต้องทาแบบเขาเรียกว่าตัดขวางแล้วกันเนาะ
ก็คือแต่ละรอบเนี่ยทาคนละแนวกัน
ใช่รอบแรกอย่างเช่นตรงที่เรายืนเราอาจจะทาเป็นในส่วนของแนวตั้งก่อนทีนี้เราก็ค่อยทาขวางเมื่อเวลาผ่านไปสัก2ชั่วโมง
ครับ
ทำอย่างเงี้ยสัก2รอบนะครับจบเลยฮะ ไม่เจอเรื่องน้ำรั่วซึมเลย
โอ้โหแล้วถ้าเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดอีกล่ะส่วนใหญ่เนี่ยพวกตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องรอยแตกร้าวใช่ไหมฮะ
พอพูดถึงเรื่องมุมใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่ามีโอกาสเจอเรื่องน้ำรั่วซึมแบบค่อนข้างเยอะใช้คำนี้เลยเดียวดังนั้นอ่ะ Nippon Paint Mate Belt นะครับถามว่ามันคือตัวอะไรทุกคนมาดูนี่ในส่วนของตามขอบนะก่อนก็คือเนี่ยเราจะใส่ในส่วนของ Nippon Paint Mate Belt ถามว่าทำไมเราต้องใส่คือต้องบอกว่ามันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัว Nippon Paint Roofseal นะครับซึ่งต้องบอกว่าตามขอบเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเรื่องรอยร้าวแล้วทำให้เกิดน้ำรั่วซึมมันมีค่อนข้างสูงเพราะว่าเวลาเราทำงานจริงตัวนี้กับตัวนี้มันจะเทคนละครั้งใช่ไหมครับ
อ๋อ
หรือบางที่เขาอาจจะเทครั้งเดียวแต่อย่าลืมว่าทุกๆครั้งที่เวลาเข้ามุมอ่ะมันอาจจะเกิดแบบ crack ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ผมเสริม เป็นภาษาง่ายๆก็คือเป็นเหมือนตะข่ายแหละใช่ไหม
ใช่
ไปเสริมแรงตรงมุมให้มันยืดหยุ่นได้มาก
ถูกต้องมันก็เป็นตาข่ายเพื่อเสริมการยืดหยุ่นนั่นแหละนะครับหรือส่วนไหนที่แบบมันมีรอยร้าวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอาไปช่วยตรงนั้นก็ได้ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับ
โอเค
หลังจากนี้นะครับผมก็คงต้องให้ช่างทำงานต่อจนเสร็จแล้วกันเนาะคือผมเชื่อว่าถ้าเกิดทำตามที่เราได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยว่า1 2 3 4ทำยังไง
ครับ
และคุณสมบัติเด่นของ Roofseal Nippon Paint มีอะไรบ้างเนี่ย
อ่า ครับ
ผมเชื่อว่าเราจะไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมการแตกร้าวหรือแม้แต่ขึ้นเชื้อรานะครับ
ครับ
อันเนี้ย การันตีได้เลยว่าที่บ้านผมทำแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากก่อนแนะนำช่องทางจัดจำหน่ายหน่อยว่าเอ้ยเพื่อนๆถ้าสนใจเนี่ยอยากซื้อเนี่ยซื้อได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ก็หาซื้อได้ตาม Modern Trade นะครับแล้วก็ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญตามออนไลน์นะครับพี่
ได้โอเคสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวให้ช่างทำงานต่อไปแล้วครับ
ไปฮะ